สวัสดีครับชื่อเตชะสิทธิ์พัฒนาวณิชกุลนะครับเอ่อชื่อเล่นชื่อนนท์นะครับตอนที่มาเรียนอยู่โรงเรียน ABKCollege เรียนเป็นเวลาสามปีแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำงานอยู่ที่บริษัทญี่ปุ่นครับครับ
เออเริ่มแรกตอนที่น้องนนท์ตัดสินใจไปเรียนภาษาเนาะตอนนั้นจำได้ว่าน้องนนท์เพิ่งจบมเอ้ยจบมหาลัยปตรีทำไมเรา
ปตรี จะมหาลัยครับ
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะไปเรียนภาษาที่ญี่ปุ่นเลยอะค่ะมีความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็คือตอนระหว่างเรียนผมเรียนปตรีผมเรียนภาษาควบคู่ไปด้วยครับซึ่งเป็นเป็นวันที่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ทำให้การเรียนภาษาญี่ปุ่นผมค่อนข้างจะช้า กว่าชาวบ้านเขานิดนึง แล้วคราวนี้พอเรียนจบปุ๊บเวลาเวลาเราว่างอะไรเงี้ยครับคราวนี้ก็คือคิดว่าเออถ้าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบเรียนไปจริงจังเลยดีกว่าแล้วคิดว่าเออ ถ้าไปเรียนที่ ประเทศญี่ปุ่นเลยน่าจะเร็วกว่านี้ก็เลยตัดสินใจไปเลยครับ
เรามีเป้าหมายในการที่จะทำงานที่ญี่ปุ่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหมคะ
ตั้งแต่แรกยังไม่มีเลยครับตอนแรกคือว่าจะไปเอาภาษาแล้วก็กลับมาทำงานที่ไทยแล้วครับ
อืมแล้วทำไมไปไปมาๆถึงแบบทำงานที่ญี่ปุ่นน่ะ
อ่ะก็คือคิดว่าเออไหนๆเราก็มาถึงประเทศเขาแล้ว
อื
ทำไมเราก่อนที่เราจะกลับทำไมเราไม่ไปให้สุดทาง
ม
ลองให้ไปให้สุดทางก่อนเลยอะไรเงี้ยครับเลยลองดู
อย่างปัจจุบันที่น้องนนท์มีบอกว่าน้องนนท์ทำงานเนาะเกี่ยวกับทางด้านการโรงแรมเอ่อในด้านของการโรงแรมอะค่ะเราควรมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นในระดับไหนคะ
อ่าผมจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับคืออย่างแรกเป็นพันพาร์ทไทม์กับพนักงานประจำ พาร์ทไทม์เอ่อโรงแรมผมค่อนข้างจะประมาณฟรีสไตล์ครับเออคือ
อืม
จะรับภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ เอ็น ห้า ถึงเอ็น
อ๋อเอ็น
สี่
ห้า ก็ได้เหรอคะอ๋อพาร์ทไทม์ใช่ไหม
เอ็น ห้าก็ได้ครับ พาร์ทไทม์ครับ
อ๋อพาร์ทไทม์อืม
ถ้าเป็นพนักงานประจำควรจะประมาณ N เอ็น สามหรือ เอ็น สอง เอ็น สาม ไปไปถึง เอ็น สอง ครับ
อย่างนี้ถ้าแบบน้องๆที่แบบไปเรียนภาษาถ้าอยากจะทำงานพาร์ทไทม์แบบเพิ่งไป เอ็น สี่ เอ็น ห้า ก็สมัครพาร์ทไทม์อันนี้ได้
สมัครได้ครับ
อ่า โอเคช่วงที่เราระยะเวลาที่ผ่านมากับการทำงานที่ญี่ปุ่นแบบเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงแรกๆสามเดือนแรกจะเป็นช่วงเออช่วงที่ทดลองงานนะช่วงช่วงนั้นค่อนข้างกดดันมากเลยเพราะว่าเขาจะคาดหวังในตัวเราสูงมากว่าเราจะสามารถทำอะไรให้เขาได้บ้าง เรา
อืม
จะสามารถเติบโตได้ขนาดไหนให้เขาดูได้บ้างอะไรเงี้ยครับจะเป็นกดดันช่วงนั้นมาก
อย่างเออหน้าที่ที่น้องนนท์ทำตอนเนี้ยแบบเราต้องรับผิดชอบส่วนไหนเป็นหลักคะ
ตอนนี้ประมาณสิบอย่างได้ครับ
อื
ประมาณเอ่ออย่างแรกคือเช็คอินให้ลูกค้าครับลูกค้าก็คือ
ม
ช่วงระหว่างเช็คอินถึงเช็คเอาท์เราเราต้องดูแลเขาในช่วงนี้ให้ได้
ค่ะ
คือเขาต้องการขาดเหลืออะไรเราเราก็คอย support เขาครับ เช่นอ่าห้องไม่สะอาดอะเปลี่ยนห้องไหมครับไปประมาณนี้
อืมแบบว่าเหมือนเราก็ต้องทำแทบทุกอย่างในของงานโรงแรมเลยไหม
อืม ใช่ครับใช่ครับอ่ะแล้วก็จะมีแบบเอ่อแบบบริษัททัวร์ก็มาบ้าง
จ้ะ
เขาจะมาโทรมาสอบถามว่าเออไอ้วันนี้อ่ะแต่ละเขาจะแนะนำตัวก่อนบริษัทนี้มันตึ๊ดแล้วก็จะแนะนำว่าเออจะถามว่าเออวันเวลานี้ห้องว่างจำนวนยี่สิบห้องมีไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูเช็คอ่ามีไม่มีก็บอกเขาไป
อืม ค่ะ อืม ทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหมคะ
ตอนแรกเออปีแรกผมยังไม่ได้ภาษาเลยเลยครับตอนแรกผมไปทำอ่าแมคแมคโดนัลด์ก่อนปีหนึ่ง
อ่า
เพื่อให้เราภาษาได้แบบขึ้นมาระดับระดับหนึ่งก่อน
อืม
แล้วพออยากแบบอยากให้มันแบบก้าวหน้าแบบเทนเทโกะครับแบบเป็นภาษาสุภาพอ่ะก็ต้องมาทำงานโรงแรมใช่ไหมครับผมก็เลยเออเออย้ายไปย้ายพาร์ทไทม์มามามาโรงแรมดีกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็คือปีแรกกับปีปีแรกทำพัทอ่าทำแมคโดนัลด์ปีที่สองทำอ่าโรงแรมครับ
อืม อืมเออรายละเอียดมันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะงานโรงแรมเพราะว่าจากที่แบบน้องนุ่นเคยแบบเล่ามาว่าแบบฝึกงานโรงแรมต้องทำอะไรบ้างพี่ก็แบบแอบตกใจเหมือนกันเอองานโรงแรมแบบรายละเอียดมันเยอะมากจริง
ครับ ครับ ครับแต่ถ้าเป็นพาร์ทไทม์แค่เช็คอินเช็คเอาท์เท่านั้นแหละครับ
ๆอืมแล้ววัฒนธรรมการทำงานที่ญี่ปุ่นแบบเป็นยังไงบ้างคะงานแบบมันมีความยากหรือว่ามันมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าหลายๆคนน่ะเขาจะรู้สึกว่าเออการทำงานที่ญี่ปุ่นมันจะแบบหลายๆคนจะรู้สึกว่าเออทำงานที่ญี่ปุ่นมันกดดันมากๆมันเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับตามนั้นเลยครับกดดันมาก
ไหนเล่าหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ ครับ
ค่ะ
แล้วตอนแรกอะไรอะผมยังภาษาตอนแรกยังไม่ยังไม่ได้คล่องมากภาษา เออสุภาพอะครับยังไม่ไม่คล่องเลยแล้วคือเขาแบบ พูดพูดกับลูกค้าว่าควรสุภาพหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบภาษาเราควรไปฝึกให้มากกว่านี้อะยังไม่พอฝึกฝึกฝึกอะไรเงี้ยครับไปอ่านทบทวนมา โทรศัพท์ยังโทรศัพท์ยังไม่ค่อยคล่องรับสายฟังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับเขาบอกให้ไปฝึกมาอะไรเงี้ยเขียนคันจิอะไรอย่างนี้แล้วก็เออไอไปฝึกอ่านฝึกท่องมาชื่อคนครับเช็คอินตอนชื่อคนอ่านเป็นคันจิล้วนๆเลย
ค่ะ อืม อืม
ก็ฝึกตรงนั้นมาครับ
อืม แล้วตัวช่วยที่แบบทำให้เราก้าวข้ามการทำงานที่กดดันแบบมันคืออะไรอะคะ
อืมผมคิดว่าสภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมงานก็มีส่วนครับผมกับเพื่อนร่วมงานจะจะ
อืม
support ซึ่งกันและกันอย่างเช่นอ่าถ้าเป็นสายโทรของอ่า Expedia หรือ Booking มาจะเป็นเป็นภาษาอังกฤษไงผมก็เออเดี๋ยวรับให้เขาเงี้ย
ค่ะ
หรือไม่ถ้าเป็นบริษัททัวร์ของญี่ปุ่นมาเขาก็ช่วยผมอะไรเงี้ยคือช่วยกันแล้วกันแล้วไม่มีแบบสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีทำให้ผมแบบผ่านมาจุดได้จุดนี้ได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ครับ
การการทำงานโรงแรมอย่างหลักๆอะน้องนนท์ใช้ภาษาญี่ปุ่นกับอังกฤษไหมคะหรือว่าเป็นญี่ปุ่นล้วนเลย
ของผมอยู่ในเขตโตเกียวซึ่งจะมีภาษาอังกฤษและญี่ปุ่นปนๆกันไปบ้าง
อืมก็เท่ากับว่าเราก็ต้องเออใช้ทั้งสองภาษา
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ พอบอกได้ไหมว่าแล้วข้อดีข้อเสียของการทำงานที่ญี่ปุ่นที่แบบน้องนนท์มีประสบการณ์มาแบบมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
อืมที่ผมเจอมาจะเป็น ผมข้อข้อดีของผมคือเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานดีด้วยคือบางบางบริษัทอะเขาเขาเออพนักงานเขาจะ anti คนต่างชาติเข้ามาทำงานก็มี
อืมอืมอ๋อเคยได้ยินเหมือนกันอ่า
อะไรอย่างเงี้ย ครับใช่แต่ผมโชคดีที่ผมมีเพื่อนร่วมงานดี
อืมก็แบบ
ก็ถือว่าอ๋อแต่เคยผมก็เจอเคยเจอลูกค้า
อืม
anti ผมก็มีนะเยอะอยู่รับสายปุ๊บขอพูดกับคนญี่ปุ่นได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็มีครับส่วนมาก
อืม อืมแล้วน้องนนท์รับมือยังไงอะคะกับถ้าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนั้นอะ
อ่าส่งต่อให้เพื่อนเลยครับ เขาไงเขาเขา anti ไงอะเขาเขาก็ anti ไงเขาก็ไม่เอาเราแน่นอนอยู่แล้วครับก็เลยเออส่งไม้ต่อไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมแล้วเอ่อ
ส่วนใช่ครับ
ขั้นตอนในการหางานที่ญี่ปุ่นนะคะตอนที่น้องนนท์แบบจำได้มาทำงานโรงแรมอย่างเงี้ยเรามี
ครับ
ขั้นตอนในการหางานยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเป็นตามปกติทั่วไปคือทำผ่านหาเอเอเจนซี่ครับ มีสองมีสองอย่างหาเอเจนซี่กับงาน
อืม
job fair สองอย่างครับ
แล้วอย่างน้องนนท์เป็นทางไหนคะจ็อบไป Job Fair ไหมหรือว่าใช้เอเจนซี่
อ่ะผมไปทั้งสองอย่างเลยครับตอนนั้นผมเป็นช่วงโควิดครับก็คือเขายังค่อนข้างเข้มงวดกับภาษา
อืม อ่า
ดังนั้นผมเลยก็เลยไอ้สองอย่างนี้ผมเลยไม่ได้ดังนั้นผมก็เลยอ่า ไอ้โรงแรมที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ยตอนแรกผมทำเป็นพาร์ทไทม์ก่อนแล้วคือผมก็เลยต่อขอเขาว่าเออเดี๋ยวขอเป็นพนักงานประจำเลยได้ไหมขอเลื่อนขั้นอะไรเงี้ยอ่ะเขาโอเคได้ได้ได้เพราะว่าทำงานกับเขามาระดับหนึ่งแล้วนานระดับหนึ่งนะไงเขาก็เห็นว่าเราเออค่อยๆพัฒนาขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยเขาเลยเออเออถ้าเราทำเป็นพนักงานประจำเราควรพัฒนาขึ้นมากกว่านี้เขาเลยรับเลยครับ
อืมน้องนนท์เออไปไปทั้งสองงานใช่ไหมทั้งทั้งเอเจนซี่แล้วก็
ใช่ครับ น้อง job fair
Job Fair แต่น้องนนท์ได้จาก Job Fair ไหมคะ
อ่ะผมผมได้จะ job fair งานเงินแต่ผมไม่เอาครับ
อืม แล้วเอเจนซี่มันมีค่าบริการไหมอะอยากรู้
อ่าไอเขามีค่าบริการแต่คือเขาจะเก็บจากไอบริษัทเขาเขาไม่เก็บจากเราครับ
อืมแล้วเออในการที่แบบว่าเราจะสมัครงานที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะน้องนนท์เตรียมตัวตัวเองยังไงบ้างคะ
อ่ามีอ่าดีดีกิโชอ่าเรซูเม่ครับเรซูเม่เราเตรียมไประดับหนึ่ง
อ่าทำเรซูเม่อืม
ครับอ่าภาษาญี่ปุ่นควรได้ระดับ เอ็น สอง
เต็มสองขึ้นไป
ควรระดับ เอ็น สอง ขึ้นไปครับฝึกการสัมภาษณ์เขาจะเรียกเราไปในห้องเหมือนห้องตัวตัวต่อตัวเขาเราต้องชินให้กับบรรยากาศนั้นให้ได้
อืม สัมภาษณ์ยากไหมคะ
ยากครับเหมือนห้องเย็นอะไรประมาณนั้นนะ
โอเคโอ้เคยได้ยินเหมือนกันว่าแบบการสัมภาษณ์งานที่ญี่ปุ่นแบบยากมาก
ครับก็คือเข้าไปขออนุญาตนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับเอาเสื้อโค้ทเสื้ออะไรออกผ้าผ้าแล้วก็นั่งอยู่คนเดียวแล้วเขาก็นั่งอยู่เอ่อหน้าเราประมาณสามสี่คนแล้วก็ค่อนข้างกดดันตอนนี้ครับ
อืม แล้วเออการเริ่มต้นทำงานที่ญี่ปุ่นของชาวต่างชาติอะค่ะคือเราเป็นคนไทยเนาะมันก็ต้องเจออุปสรรคในการทำงานอยู่แล้วช่วงแรกอะค่ะอุปสรรคแรกที่แบบมันเห็นได้ชัดแบบมันมีอะไรบ้างอะค่ะ
ครับ ใช่ ภาษาเลยครับ ภาษาอย่างแรกหลักๆเลยภาษาเลย
อืม
ก็คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาแน่นอนอยู่แล้วเราคือจะเอ่อไวยากรณ์อะการออกเสียงเรายังไม่เป๊ะมาก ดังนั้นการศึกษาก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็เอ่อแน่นอนว่าวัฒนธรรมด้วยเหรอครับ
อืม
อืม
ตอนเราไปญี่ปุ่นเราเจอ
เรา
culture shock ไหม
ก็มีบ้างครับ มีบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวขอคุยเรื่องโรงเรียน เอ บี เค บ้างนะคะ
อ่าครับ
ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปเนาะว่าแบบน้องนนท์เองก็เคยได้ไปเรียนภาษาระยะยาวที่ เอ บี เค น้องนนท์เรียนสามปีเลยเหรอคะ
ครับ สามปีครับ
อ๋อช่วงนั้นช่วงโควิดด้วยไหม
ใช่ครับ
โรงเรียนเขาก็เลยให้เรียนได้ถึงสามปีป่ะคะ
ใช่ครับเขาเขาขอเขาต่อให้
อ๋อ อืมแล้วการเรียนภาษาของ เอ บี เค แบบเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนั้นผมเป็นช่วงที่เรียกว่าไงโชคไม่ดีมากกว่าคือไปไปช่วงที่โคโรนากำลังเริ่มระบาดพอดี
ใช่จำได้ว่าเหมือนตอนตอนที่โควิดระบาดแล้วแบบเหมือนญี่ปุ่นจะปิดประเทศใช่ไหมแล้วน้องนุ่นแบบตัดสินใจที่จะแบบไปเลยแล้วอีกวันหนึ่งเขาก็แบบสั่งปิดประเทศเลยแล้วหลังจากนั้นนะก็คือแบบอีกนานมากกว่าจะเปิดประเทศให้ไป
ดังนั้น ใช่ครับ ใช่ครับ ไปเลย ครับ ใช่ครับใช่ มา ใช่ครับก็คือไปช่วงนั้นก็คือเขาแบบห้าม เรียนในห้องเลยครับ
อืมเรียนออนไลน์เหรอคะ
คือทุกอย่างทุกอย่างออนไลน์หมดเลยครับตลอดประมาณสองปีเรียนออนไลน์หมดเลย
อืม สองปีออนไลน์หมดเลยเหรอ
ครับ
แล้วการเรียนออนไลน์แบบมันเป็นยังไงบ้างคะมันมันแบบโอเคไหมหรือว่าแบบ มันได้ประสิทธิภาพไหมอะคะในของในส่วนของการเรียน
เรียกว่าไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรมากกว่าเพราะว่าเอออย่างน้อยเราเราคือเราเรียนออนไลน์เราเห็น จออย่างเงี้ย บางทีเราไม่ได้อาอาจจะไม่มีแบบบางครั้งเราไม่ได้โฟกัสจอก็มีครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าเรียนในห้องเราเราได้เขียนเราได้อ่านหรือได้แบบได้มอง ได้มองอาจารย์ มากกว่า แล้วก็ช่วงเวลาพักครับช่วงเวลาพักของไอ้แต่ละคาบต้องมันมันก็มีประมาณประมาณสิบนาทีได้มั้งครับ
อืม
ก็คือไอ้ช่วงพักเนี้ยถ้าเรียนในห้องเราก็จะไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่คราวนี้ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเขาปิดกล้องกันแล้วไปพักของเขาของของมันเองซึ่งเราไม่ได้เราเสียเวลาตรงนั้นในการ เนี่ยครับเราเคยมันจะเสียโอกาสมากกว่า
แล้วน้องนนท์ได้ไปเรียนที่โรงเรียนบ้างไหมคะ
เรียนบ้างครับก็คือช่วงปีแรกออนไลน์ล้วนๆเลยช่วงปีที่สองจะมีสลับวันกับสลับวันกันครึ่งครึ่งวันนี้ไปโรงเรียนอ่าวันนี้ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนปีที่สามอ่าเป็นเอ่อโคโรนาเริ่มคลี่คลายละอ่าเขาก็ให้ไปเรียนที่โรงเรียนเอา ก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนทุกวันเลย
บรรยากาศในห้องเป็นยังไงบ้างที่ที่โรงเรียนนะคะ
คือครืนครับคือครืนมากผมคิดว่าเออควรไปเรียนเรียนที่ห้องเรียนมากกว่า
<laughs> เพื่อนเพื่อนในห้องส่วนใหญ่แบบเป็นชาติอะไรคะ
มาเลเซียครับ
อ๋อมาเลเซียเยอะใช่ไหมที่โรงเรียน
เพราะว่า เพราะมาเลเซียเขาได้เป็นภาษาจีนด้วยครับเขาเลยเออได้คันจิเขาเลยเออมาเรียนเยอะเยอะมากแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของห้องมาครับ
อืม ค่ะ แต่ เอ บี เค คนไทยเยอะไหมคะเหมือนจะไม่ค่อยไหม
ตอนที่ผมเข้าไป ใหม่ๆมีรวมผมด้วยประมาณสี่คนตอนสี่ปีเอ้ยปีแรกนะ
อืม
สี่คน
อืม
ปีที่สองมาเพิ่มอีกประมาณห้าหกคน ส่วนปีที่สาม สิบกว่าคนมั้งครับ
นี่ก็ก็นิดนึงแต่ว่าแต่ว่าห้องหนึ่งอะคนไทยเขาจะอยู่แค่คนเดียวป่ะคะห้องหนึ่งเหมือนจะมีคนไทยหรอสามคนเลยเหรอ
ก็เพิ่มมาเลย สามคนครับ อ่ะผมเป็นผมเป็นระดับระดับประมาณ N หนึ่ง
อะ
N สองครับอ่าแล้วเขาเขาก็ค่อยค่อยไต่ขึ้นมาก็ประมาณสามสี่คน
อืม แล้วโรงเรียนเขามีการดูแลนักเรียนต่างชาติยังไงบ้างคะแบบช่วย support เรื่องการหางานไหมหรือว่าแบบมีช่วยในเรื่องของการแบบซ้อมสัมภาษณ์ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
support ทุกอย่างเลยครับก็คือ โรงเรียนจะแบ่งเป็น support ของเป็นสองฝ่ายฝ่ายหางานกับฝ่ายเรียนต่อมหาลัยหรือเซมง
ค่ะ
ซึ่งผมเป็นฝ่ายอ่าเรียกว่าไงไปทางหางานดังนั้นอาจารย์ก็จะมีอ่ากลุ่มคลาสรูมให้ ก็คือจะอ่ายัดป้อนงานลงไปส่งลิงก์งานลงไปในกลุ่ม ว่าใครสนใจงานงานนี้ไหมอะไรเงี้ยมีเอ่อคุณสมบัติต้องสมัครอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราสนใจแล้วก็เดินไปหาอาจารย์อาจารย์ก็จะ เอ่อแนะนำให้
เหมือนที่ เอ บี เค เขาจะมีอาจารย์ที่แบบคอยคอยเรื่อง หางานให้นักเรียนโดยเฉพาะเลยไหมคะ
ใช่ครับมีครับ
อืม
ซึ่งเออพอเรา สัมภาษณ์เรื่องงานส่งเรซูเม่ไปแล้วแล้วเขานัดสัมภาษณ์อะเราสามารถไปขอให้อาจารย์อะช่วยเป็นคู่ซ้อมสัมภาษณ์ได้ หรือถ้าเรา
อืม
หรือถ้าเราแบบเออเรซูเม่เราเขียน ไม่ภาษาญี่ปุ่นไม่โอเคเราก็ส่งให้อาจารย์ตรวจอาจารย์ก็จะตรวจให้ส่งก่อนส่งไปหาบริษัทเขา
เท่ากับว่า เอ บี เค ก็แบบเป็นโรงเรียนหนึ่งที่แบบเออเหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะหางานที่ญี่ปุ่น
เหมาะค่อนข้างเหมาะแต่ก็คือเรียกว่าเขาช่วยในระดับที่เขาช่วยได้ครับก็คือ
อืม
job fair เขาก็บอกว่าเออวันนี้มีจัดนะอะไรมีจัดวันไหนมีที่ไหนอะไรอย่างนี้เขาสามารถส่งได้แต่ เราจะพึ่งแค่เอ
ค่ะ
บี เค ไม่ได้ครับเราต้องไปหาของเราเองด้วยนะ
อย่างจ็อบอย่างที่น้องนนท์บอกว่ามันมี job fair เนาะ job fair ที่ญี่ปุ่นมันจะช่วงเดือนไหนบ้างนะคะพอพอทราบไหม
ครับ ก่อนประมาณเดือนสิบเอ็ดเอาช่วงนี้พอดีเอาสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าสิบเอ็ดสิบสอง
ครับเพราะว่าเพราะว่าเราจะสัมภาษณ์ช่วงนี้สัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมครับแล้วเขาจะทำกระบวนการแบบตัดสินใจคัดเลือกอะไรไปถึงประมาณเดือนสาม แล้วคือเดือนสี่เราก็อะไรแบบเนี้ยเออเดือนสี่ก็จะเข้างานเลยเลยครับ
อืมอ๋อใช่ใช่เพราะว่าเดือนสี่มันต้องเริ่มงานคนที่แบบอยากที่จะแบบเออทำงานต่อที่ญี่ปุ่นเนาะมันต้องมันต้องใช้เวลาเตรียมตัวในการก่อนที่จะเรียนจบอะใช่ไหมเราจะไม่สามารถที่จะแบบรอเรียนจบแล้วค่อยหางานเหมือนที่ไทยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
เริ่ม ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้แบบเออของน้องนุ่นนะคะเวลาแบบเราอยากหางานที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เออแบบเราปรึกษาเขาเรียกอะไรนะปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาตลอดไหมคะแบบมีอาจารย์ที่ปรึกษาใช่ไหมคะที่เขาแบบ คอยแนะนำเราตลอด
นี่ครับคือเราถ้าเราต้องการแบบเออเราเช่นอ่าเราอยากหางานประเภทเนี้ยเขาก็จะหาให้
อืมเขาก็จะช่วยดูให้แต่ว่าเออเราก็ต้องแบบว่าดูดูด้วยตัวของเราเองด้วยเนาะ
เขาช่วยด้วย ใช่ครับใช่ครับเราต้องคัดเราต้องเลือกก่อนว่าเราต้องการอะไร
ค่ะ ส่วนใหญ่พี่แตงจะเป็นคนดูไหมคะดูแลนักเรียนไทยไหมหรือว่าเป็นเซนเซญี่ปุ่นอะคะ
ว่า ถ้าเป็นหางานจะเป็นเซนเซญี่ปุ่นครับ
อืมแต่ว่าถ้าถ้าดูแลแบบเรื่องการใช้ชีวิตก็คือเป็นพี่แตงเนาะ
พี่แตงพี่แตงครับพี่แตงช่วย
ได้ได้เพราะว่าโรงเรียน เอ บี เค อะค่ะคือเขาอะก็มี feedback มาให้ตลอดแหละว่าแบบเออคนนี้แบบว่าเป็นยังไงบ้างได้งานแล้วหรือยังหรือว่าเข้าเรียนต่อได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับ
โอเคสุดท้ายสุดท้ายอยากให้น้องนนท์ฝากอะไรถึงน้องๆที่เอออยากที่จะไปเรียนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ครับ คนที่อยากจะมาคือว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอที่เราต้องบินมา ทำอะไร ที่เราไม่ไม่เคยเจอที่ไทยครับประสบการณ์การมันคือการใช้ชีวิตของเราจริงๆเลย
อืม
แล้วเราก็ต้องเรียนเอาตัวรอดกับมันให้ได้ซึ่งมันมันไม่ใช่ภาษาบ้านเราแล้วเราต้องมีการตื่นตูมตลอดเวลาในการเรียนรู้อะครับ คิดว่าสนุกสนุกครับลองลองมาดู
โอเค ขอบคุณค่ะมีแผนจะกลับไทยหรือเปล่าคะ
แล้วแต่ ยังไม่มีครับ <laughs> แล้ว
ทำงานที่ญี่ปุ่นยาวๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวสัปเออเดือนหน้าก็โดนส่งตัวไปที่เออคันไซไปช่วยงานเขา
อืมอ๋อแบบอ๋ออย่างที่น้องนนท์เคยบอกใช่ไหมแบบถ้าสาขานี้คนขาดเราก็ต้องแบบ
ใช่ครับ
ไปคอย support เขาเออดูแล้วก็ที่ญี่ปุ่นก็งานหนักพอสมควร
ใช่ เหมือนเหมือนอ่ะผมคิดในการทำงานก็คือแทนที่จะไปทำงานเหมือนจะไปเที่ยวที่เราไม่เคยไปมากกว่าในถ้าคิดอย่างเงี้ยมันจะสนุกกว่ามากกว่า
อืมอืม อืม
นั่นแหละครับ
ใช่โอ้ดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะน้องนนท์ขอบคุณค่ะ
ครับ ไว้โอกาสหน้ามาช่วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะเก่งใจมากขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรครับผมครับ
ค่ะ